สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการช่อง ยิปซีtuuเล่าเรื่องผ่านไพ่กับ topic หัวข้อวันนี้ที่ว่า เดือนกุมภาพันธ์จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับคนชาวกองวันเสาร์นะคะ ก็พูดเหมือนกันอีกทุกรอบทุกวันนะคะว่าเป็นการดูโดยรวมไม่ได้ดูส่วนตัว มีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง แม่นบ้าง ไม่แม่นบ้าง ไม่ต้องไปอิน ห้ามอิน ห้ามดราม่าเลยนะคะ ถือว่าดูเพื่อเป็น แนวทางแล้วกันเนาะ แล้วก็ช่อง Big boutoo เนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นช่องยิปซีtuuแล้วนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูว่าชาววันเสาร์ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ วันนี้เราใช้ไพ่สองสำรับค่ะ ไพ่คาวทาโร่ แล้วก็ไพ่ Oracle The Angel Answer นะคะ ค่ะ เรามาดูเลย ชาวกองวันเสาร์เนี่ยเป็นคนที่จัดระเบียบจัดการงานอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่มีความระแวดระวังตัวเองได้สูงมาก เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เก็บตัวนิดนึง ถ้าไม่สนิทหรือไม่ เกี่ยวข้องก็จะไม่ค่อยได้คุยพูดจาอะไรกันเท่าไหร่อะค่ะ เรามาดูการงานเลยเนาะ การงานเนี่ยช่วงนี้ถ้ามี การติดต่อเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆ ไม่ว่าสัญญาหมดอายุหรือว่าจะต่อสัญญาเนี่ย ให้คุยให้แจ่มแจ้งชัดเจนแดงแจ๋เลยนะคะ อย่าอมพนำหรือว่าอะไรถ้าไม่เข้าใจก็ถามตรงนั้นเลยค่ะ ถามคู่สัญญาว่าเป็นยังไงอะไรยังไง แล้วก็อ่านหนังสือเอกสารสัญญาก่อนที่จะเซ็นอะไรก็ให้มันชัดเจนแจ่มแจ้งนะคะสำหรับคนบางคน แล้วก็สำหรับคนบางคนก็เป็นคนที่ชอบเก็บเนื้อเก็บตัว ไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ หรือสำหรับคนที่เป็นอาชีพสีเทาก็ยังเป็นไปได้อยู่ค่ะ พวกเปิดผับบาร์อะไรก็ยัง เปิดผับบาร์แล้วก็มีอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไปได้สวยอยู่การเงินก็ยังมีความสภาพคล่องในการหมุนเวียนแต่อาจจะติดปัญหาเรื่องอย่างอื่นเกิดขึ้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นช่วงโควิดรัฐบาลอาจจะประกาศแบบว่าการใช้ระยะเวลาที่ต้องเปิด ถึงดึกก็อาจจะมาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอยู่ตรงเนี้ย ปัญหามันก็จะเป็นอย่างนี้ก็ค่อยๆปรับตัวแล้วกันว่า ตามสถานการณ์ว่าเราควรจะทำยังไงนะคะสำหรับชาวกองวันเสาร์นะคะ ค่ะ แล้วก็การเงินก็ยังไปได้สวยอยู่ค่ะ ยังมีเงินหมุนเวียนยังมีอาหารการกินที่อร่อยอยู่ ก็ประมาณนี้ แล้วเพราะว่าในโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย คุณเป็นคนจัดสรรเรื่องการใช้เงินดีอยู่แล้ว เรียกว่าประหยัดค่อนข้างบางคนนะคะ ค่อนข้างถี่เหนียวเลยด้วยซ้ำแต่ให้ระวังเงินเนี่ย จะมีใช้จ่ายที่ไม่มีเหตุผลเกิดขึ้น อาจจะเช่นซ่อมรถหรือว่าซ่อมบ้านหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ หรือการรักษาเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างนี้ สุขภาพก็ให้ระวังเรื่องระบบทางเดินหายใจ หมั่นออกกำลังกายบ้าง ดูแลอาหารการกินให้ดีอะค่ะ เนี่ยระวังเรื่องอาหารการกินด้วยนะคะ เรื่องสุขภาพอาจจะแบบเจออาหารที่ ไม่สะอาดหรือว่า หมดอายุแล้วอย่างเงี้ยก็ระวังเรื่องโรคกระเพาะโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ระวังนิดนึงแล้วก็เจ็ดดาบมันก็เกี่ยวกับลมเนาะก็ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับพวกอาหารการกินที่เกี่ยวกับ ลมอะไรประมาณนี้ค่ะท้องอืดท้องเฟ้ออะไรอย่างนี้ด้วยแล้วระบบหายใจให้ออกกำลังกายอะค่ะอย่านั่งมากเกินคือ คนชาวกองวันเสาร์ไม่ค่อยขยับเขยื้อนอะไรอะค่ะก็ให้ขยับเขยื้อนหน่อยนะคะออกกำลังกาย ค่ะ แล้วร่างกายจะดีขึ้น เนี่ย จะโชคดีเรื่องการงานต่างๆเนี่ยเพียงแต่ว่าบางครั้งอารมณ์อะไรเนี่ยมันผันแปรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยค่ะยิ่งกว่า น้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยค่ะให้ระวังหน่อยนึงเรื่องความคิดแล้วก็อารมณ์ให้มั่นคงนิดนึงอาจจะ มีเหตุการณ์เข้ามากระทบเนี่ยทำให้เสียความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างได้ ส่วนเรื่องความรักคนที่เกิดชาววันเสาร์เนี่ยเป็นคนขี้หวงขี้หึงนะคะแล้วก็เรื่องบางเรื่องเนี่ยที่เราทำไว้เนี่ยความลับของเราเนี่ยอาจจะต้องถูกเปิดเผยอะค่ะเพราะฉะนั้นแนะนำนะคนที่มีคู่อยู่แล้วทำอะไรให้ตรงไปตรงมาแล้วก็ชัดเจนนะคะให้ซื่อสัตย์กับคู่ของเราด้วยนะคะส่วนคนที่ เจอใครไว้ก็ระวังไว้อะค่ะคบใครก็เผื่อใจไว้หน่อยเพราะเขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นเราหรือเปล่าอาจจะปิดบังเรื่องการงานหรือว่าเรื่องเขามีคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะสามดาบมันก็ขึ้นมาเนาะก็ให้ระวังตรงนี้นิดนึง คู่ที่เป็นชาวต่างชาติอะค่ะก็ดูว่าเขายัง เป็นยังไงบ้างก็ลองสืบดูนะเผื่อเขาจะมีคนอื่นเข้ามาแล้วสำหรับคนที่คู่ไกลที่แบบอยู่กันคนละประเทศอะนะเพราะมันติดโควิดมันการเดินทางอะไรมันก็ลำบากอย่างเงี้ยค่ะหลายๆอย่างเราอาจจะเสียความรู้สึก แบบปุ๊บปั๊บขึ้นมาอย่างเงี้ยเรารู้เรื่องความจริงเรื่องบางเรื่องที่มันถูกเปิดเผยออกมาที่เขาปิดบังซ่อนเร้นเราหรืออะไรอย่างเงี้ย ให้ระวังนิดนึงแล้วคนที่เป็นชาวกองวันเสาร์ก็ทำอะไรให้มันชัดเจนด้วยนะคะเรื่องความรักอะค่ะให้ซื่อสัตย์กับคู่ของเราที่มีอยู่แล้วอะค่ะค่ะก็จบเพียงเท่านี้เนาะสำหรับชาวกองวันเสาร์อ๋อแล้วก็ยังมีไพ่แนะนำเดี๋ยวเรามาดูไพ่แนะนำกันว่า The Angel Answer จะแนะนำอะไรกับชาวกองวันเสาร์โว้เป็นเวลาที่เหมาะ มีสิ่งต่างๆให้เลือกถึงเวลาที่คุณต้องเลือกอะค่ะ Get more ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณต้องเลือกหรือต้องทำอะไรอย่างเงี้ยมีสิ่งต่างๆเข้ามามากมายอย่างเงี้ย ให้คุณเนี่ยปรึกษาผู้รู้หรือไปหาหนังสือค้นคว้าค่ะว่าจะทำยังไงต่อไป สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่าคุณต้องหาข้อมูลให้มันชัดเจนขึ้นนี่ไง ที่บอกว่ามันมีอะไรซ่อนเร้นอยู่ไม่ว่าเรื่องการงานการเงิน หรือเรื่อง ความรักอะไรก็ตามอย่างเงี้ย ให้คุณเนี่ย ระวังหน่อย แล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่า บางครั้ง เราต้อง ออกกำลังกายบ้างอะค่ะ แล้วก็อาหารการกินระบบ ต่างๆเนี่ยให้มันดูให้ดีๆแล้วกัน ให้มันสุกๆร้อนๆน่ะเนาะเรื่องอาหารการกิน เมื่อ พูดยังไงอะ จะมีหลายสิ่งหลายอย่างมาเข้ามาให้คุณตัดสินใจว่าคุณต้องทำยังไงต่อไป ถ้าคุณไม่รู้ คุณก็ปรึกษาผู้รู้ค่ะ แล้วคุณจะเลือกสิ่งต่างๆเนี่ย เหมือนกับว่าเปลี่ยนชีวิตใหม่คุณเลยอะค่ะ ในทางที่ถูกต้อง ประมาณนี้ค่ะ ให้ปรึกษาผู้รู้นะคะ ชาววันเสาร์หรือไม่ก็หาอะไรค้นคว้าเพิ่มเติมว่าเราจะเดินหน้าต่อไปยังไง เผื่อมีไอเดียอะไรใหม่ๆที่คุณจะได้ทำ ต่อไปที่คุณเก็บงำมานานหรือว่าที่คุณไม่รู้หรืออะไรก็ตามเนี่ย คุณจะได้ชัดเจนขึ้นคุณจะได้มีคำตอบที่ชัดเจนขึ้นในตัวคุณนะคะ ค่ะ ก็จบแล้วเนาะสำหรับชาวกองวันเสาร์เด้อวันสุดท้ายแล้วไปละค่ะ